ราเชล น้ำตารินเปิดใจหลังถูกปลดจากตำแหน่งนางงาม ราเชล เปิดใจทั้งน้ำตาหลังถูกปลดจากตำแหน่งนางงามลั่น นี่คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต กลายเป็นประเด็นร้อนในวงการนางงามระดับโลก เมื่อราเชล คุปตะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ จากประเทศอินเดียออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกผ่านคลิปวิดีโอบน YouTube ส่วนตัวหลังถูกปลดจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการ โดยเธอยอมรับว่านี่คือช่วงเวลาที่แย่ที่สุดในชีวิต ในคลิปดังกล่าวราเชลเผยทั้งน้ำตาว่าตลอดระยะเวลาที่เธอดำรงตำแหน่งเธอเผชิญกับความกดดันและปัญหาหลายด้านทั้งในเรื่องของสภาพความเป็นอยู่และหน้าที่ที่ไม่ได้สอดคล้องกับบทบาทของนางงามอย่างที่คาดหวัง หนึ่งในสิ่งที่เธอรู้สึกไม่สบายใจที่สุดคือการถูกขอให้ไลฟ์สดขายของผ่าน TikTok รวมถึงการทำคอนเทนต์บางอย่างที่เธอมองว่าไม่เหมาะสมกับภาพลักษณ์ของตำแหน่งระดับโลกทำให้เธอรู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองและไม่ได้รับการสนับสนุนในแบบที่ควรจะเป็น ราเชลยังเปิดเผยว่าเธอได้รับเงินเดือนเพียงแค่เดือนแรกเท่านั้นหลังจากได้รับตำแหน่งจากนั้นก็ต้องใช้เงินส่วนตัวเพื่อยังชีพและต้องขอเงินจากครอบครัวมาใช้ในชีวิตประจำวันเธอยังเล่าถึงเหตุการณ์ที่เงินสดจำนวน หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐหายไปจากที่พักแต่กลับไม่ได้รับคำอธิบายหรือความช่วยเหลือใดๆจากผู้ดูแล นอกจากนี้เธอยังถูกจำกัดโอกาสในการทำงานในประเทศบ้านเกิดเนื่องจากความขัดแย้งระหว่างองค์กร มิสแกรนด์ อินเตอร์เนชั่นแนล กับ National Director ของอินเดียส่งผลให้เธอเสียโอกาสในการให้สัมภาษณ์กับสื่ออินเดียรายใหญ่และถูกตัดออกจากงานสำคัญหลายงาน ที่น่าตกใจคือเธอเปิดเผยว่าเธอถูกบังคับให้เซ็นสัญญาหลังได้รับตำแหน่งซึ่งเป็นสัญญาที่มีเนื้อหาเอื้อประโยชน์ต่อองค์กรมากกว่าจะคำนึงถึงสิทธิและความเป็นอยู่ของผู้ครองตำแหน่งเมื่อพยายามขอเจรจาหรือขอเปลี่ยนแปลงบางเงื่อนไขกลับถูกปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย การออกมาเปิดใจในครั้งนี้ของราเชลสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อวงการนางงามและสังคมออนไลน์อย่างมาก โดยมีทั้งกระแสให้กำลังใจจากแฟนๆ และเพื่อนร่วมวงการพร้อมทั้งมีเสียงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบความเหมาะสมในการดูแลนางงามระดับโลก และทบทวนบทบาทหน้าที่ที่ควรให้เกียรติและคุ้มครองผู้ได้รับตำแหน่งอย่างแท้จริง